สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ก็มาทักทายทุกท่านนะคะ ไปทำงานนะคะ มืดใช่ไหมล่ะ ก็ออกมามืดๆอย่างนี้แล้วค่ะนะคะ ทักทายทุกท่านนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะคะ ก็ไม่มีเวลานะทุกคน ก็ไม่ค่อยสะดวกสะดวกนะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ตอนนี้ก็หกโมงเช้าเนาะ รอรถเมล์ รอรถเมล์ไปทำงานค่ะทุกคน ก็มันจะมืดๆหน่อยนะคะ <laughs> เออ ดูค่ะนะคะ ยังมืดยังเช้าอยู่เลยนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ เออฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้จันปารีสด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปสั้นแล้วก็วิดีโอให้ให้เห็นบ่อยๆนะคะ อืม ถ้าไม่ได้ไปหาใครก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่สะดวกจริงๆนะ เออ ไปก็จะไปได้หลังบ้านก็อย่าว่ากันนะครับ เออ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ หนาวแล้วค่ะ อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นแล้ว อากาศลงแล้วนะคะ เออ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่คอย เอ่อ สนับสนุนเรื่อยมานะคะ เออ เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ทำงานเหมือนเคยค่ะ ทำงานเช่นเคยนะ เพิ่มเติมคืองานหนักขึ้น <laughs> ทำไปค่ะนะคะ กว่าจะเกษียณ <laughs> กว่าจะเกษียณก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนะ YouTube เราก็ทำเพื่อความสนุกสนานบันเทิง รายได้ก็คือผลพลอยได้นะคะทุกคนนะ ก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ทำ YouTube ก็ให้ได้ตังค์นะคะ อืม ความขยันนะ แล้วก็เวลาเราอย่าไปเครียดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้าเอา <laughs> นะ เออ งานประจำ ถ้าใครมีงานประจำก็ทำงานประจำไปด้วยนะคะ งาน YouTube ก็เราก็ทำเพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะ เออ มีเวลาเราก็มาคุยกันนะคะ ทักทายกัน พูดคุยกันนะคะ เรายูทูบเบอร์ เรา เอ่อ ครีเอเตอร์ทั้งหลายนะคะ <laughs> <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากก็เข้ามาทักทายเฉยๆ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์เนาะคะก็ก็ทำวิดีโอมาพูดคุยเนาะ มันก็ไม่เหมือนกับคุยในไลฟ์สดนะคะ <laughs> อืม เนาะ ก็ ไป เอ่อ รู้สึกว่าเดือนนี้นะ เดือนนี้ปลาย อีกอาทิตย์หนึ่งอะนะ ก็จะเปลี่ยนเวลาแล้วนะ เพราะว่ายุโรปเนี่ย หนึ่งปีเขาจะเปลี่ยน เวลาสัก สองครั้งนะ สองครั้งต่อปีนะคะ อืม <coughs> รอรถเมล์ค่ะทุกคน ก็ตื่นเช้าทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ก็ตื่นเช้าทุกวัน กลับมาก็ อ่อนแรงอ่อนเพลียนะ <laughs> เนาะ เออ โอเคนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้จันปารีสด้วยนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะ เดี๋ยวจันปารีสขอตัวไปทำงานก่อน อยู่ตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ข้างนอกรอรถเมล์นะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ